รัฐบาลผลักดันนโยบายให้หน่วยงานภาครัฐก้าวสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล มุ่งเน้นยกระดับงานบริการภาครัฐสู่ความเป็นเลิศตามกรอบยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ภายใต้การนำของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยจึงได้กำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ให้หน่วยงานภาครัฐในสังกัดกระทรวงมหาดไทยมีการบริหารจัดการที่ดีโดยมีเป้าประสงค์ในเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานและการให้บริการประชาชนในรูปแบบดิจิทัลให้เป็นรูปธรรมรองรับการให้บริการที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางทันต่อกระแสความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นในโลกยุค Digital Transformation กระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดินที่มีภารกิจหลักในการคุ้มครองและออกเอกสารสิทธิที่ดินรวมทั้งส่งเสริมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และจัดการที่ดินของรัฐให้เกิดประโยชน์สูงสุดบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศที่ดินเพื่อใช้ในการพัฒนาประเทศทางด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาได้มีการพัฒนาระบบการให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความมั่นคงในการถือครองที่ดินให้กับประชาชนและส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศโดยการนำระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการปฏิบัติงานกว่า สิบห้า นวัตกรรม เช่น การนำระบบรังวัดด้วยดาวเทียม หรือ อาร์ ที เค ซึ่งมีความแม่นยำสูงมาใช้ในการรังวัดที่ดิน โครงการ Lands Map ซึ่งเป็นการนำเอาแผนที่ที่ดินทั้งประเทศลงในระวางแผนที่ ประชาชนสามารถตรวจสอบโฉนดที่ดิน และค้นหารูปแปลงที่ดินได้ ระบบ e-Land Announcement ประกาศรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ประชาชนสามารถค้นหาประกาศต่างๆของสำนักงานที่ดินได้ทั้ง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศจากโทรศัพท์มือถือ ซึ่งในวันนี้กระทรวงมหาดไทยขอนำเสนอ Application e-QLands ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบห้า นวัตกรรมในยุคดิจิทัลของกรมที่ดินเพื่อให้ประชาชนสามารถจองคิวจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมและคิวรังวัดล่วงหน้าทางอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ผ่านมาในการขอรับบริการประชาชนต้องใช้เวลาในการเดินทางไปติดต่อทำธุรกรรมณสำนักงานที่ดินและต้องยุ่งยากกับกระบวนการยื่นคำขอการสอบสวนตรวจสอบสารบบที่ซับซ้อนในแต่ละปีจะมีประชาชนติดต่อทำธุรกรรมณสำนักงานที่ดินมากกว่า สิบสอง ล้านราย e-QLands จะทำให้ประชาชนมีความสะดวกและง่ายมากขึ้นในการขอรับบริการจากภาครัฐโดยสามารถจองคิวที่จะมายื่นคำขอทำธุรกรรมทางด้านที่ดินกับสำนักงานที่ดินทั่วประเทศล่วงหน้าได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยตนเองทางอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือโดยสามารถเลือกวันเวลาและสำนักงานที่ดินที่ต้องการมาทำธุรกรรมได้ ซึ่งจะทำให้ทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่สามารถบริหารจัดการเวลาที่จะรับให้บริการได้ตามความเหมาะสม และประชาชนมีช่องทางเพิ่มขึ้นในการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินก่อนที่จะเข้ามาใช้บริการ และสามารถส่งเอกสารผ่านระบบให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้ล่วงหน้า พร้อมทั้งรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้ ลดระยะเวลาในการรอคิวของประชาชน เมื่อมาติดต่อขอรับบริการณสำนักงานที่ดินลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเจ้าหน้าที่จะจัดเตรียมเอกสารสำหรับทำธุรกรรมไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว ลดความแออัดของประชาชนที่จะมารับบริการในสำนักงานที่ดินลงได้ เป็นการรองรับมาตรการรับมือการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสำนักงานที่ดินในช่วงนี้ได้ และสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของการดำเนินชีวิตในยุคดิจิทัลได้เป็นอย่างดี วิธีการใช้งาน Application e-QLands ทำได้ง่ายเพียง ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ดาวน์โหลด Application ในสมาร์ทโฟน ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า e-QLands ใน App Store หรือ Play Store กดติดตั้งและเปิดใช้งานได้ทันที ขั้นตอนที่ สอง ผู้ขอรับบริการต้องลงทะเบียน โดยแจ้งชื่อสกุล เลขประจำตัวประชาชน และหมายเลขโทรศัพท์ จากนั้นจึงล็อกอินเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ สาม ในการยื่นคำขอจองคิว ต้องระบุสำนักงานที่ดินที่จะไปติดต่อ วันที่ต้องการไปทำธุรกรรม ประเภทธุรกรรมที่จะดำเนินการ เลขที่ และประเภทเอกสารสิทธิ์ พร้อมทั้งส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องเข้าไปในระบบ หากเป็นการยื่นคำขอรังวัด ประชาชนสามารถกำหนดวันนัดรังวัดผ่านระบบได้ด้วย จากนั้นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินจะตรวจสอบเอกสารและคิวว่างของวันที่ประชาชนต้องการทำธุรกรรม และแจ้งผลการจองคิว พร้อมยืนยันวันที่ประชาชนจะเข้าไปติดต่อณสำนักงานที่ติดต่อ ขั้นตอนที่ สี่ ติดตามสถานการณ์ยื่นคำขอ และรอการติดต่อจากเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดิน และขั้นตอนที่ ห้า เดินทางไปยังสำนักงานที่ดินตามวันที่จองคิวยื่นคำขอล่วงหน้า และแสดงรูปในใบจองคิวแก่เจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดิน e-QLands กำหนดวันนัดจดทะเบียน เช็คตารางคิวรังวัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกรวดเร็ว ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย กระทรวงมหาดไทย พร้อมก้าวสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล และจะยังคงพัฒนายกระดับมาตรฐานการให้บริการ โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติต่อไป